สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับหยกอีกแล้ว วันนี้หยกมีข่าวดีค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาสายตานะคะหยกเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีปัญหาตาแห้ง ตามัว แพ้แสงนะคะ ตาไม่สู้แสง เนื่องจากหยกเนี่ยใช้สายตาค่อนข้างเยอะเลย อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะหยกทำงานสื่อทำงานเกี่ยวกับทำคลิปทำงานหน้าจอคอมเนี่ยหยกก็จะแบบใช้เวลาในการทำงานหน้าจอคอมเนี่ยค่อนข้างเยอะหนึ่งแหละมือถือคอมพิวเตอร์นะคะและหยกก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบหยกเนาะเพราะว่าสมัยนี้อะไรอะไรอ่ะก็มาอยู่ในอินเทอร์เน็ตในโลกของออนไลน์โซเชียลหมดแล้วงานที่เราทำส่วนใหญ่ก็สั่งงานผ่านออนไลน์เนาะมันก็หนีไม่พ้นแหละที่เราจะต้องเจอแสง blue light แสงจากจอคอมนะคะหรือแม้กระทั่งเราทุกวันนี้เราใช้ชีวิตใช่ไหมขับลงขับรถมีแสงมาเข้าตาเราตลอดอะหยกเป็นคนนึงเลยเนี่ยที่ตื่นเช้ามาเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการปรับสายตาเนี่ยค่อนข้างนานเลยกว่าจะเริ่มทำงานได้เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่มันก็กระเทือนเรื่องของคุณภาพชีวิตอะจนวันหนึ่งค่ะหยกได้มาเจอพี่ท่านหนึ่งเขาเอาอาหารเสริมบำรุงสายตามาให้หยกทานซึ่งหยกเองก็เป็นเภสัชเนาะแต่ก็แบบรู้สึกแบบเออเราละเลยตัวเองอะเราคิดว่าแค่ตาแห้งเองแค่แพ้แสงเองแค่ตามัวเองไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกินก็ได้แต่เขาพูดมาคำนึงค่ะว่าดวงตาสำคัญนะหยกมีแค่คู่เดียวเท่านั้นถ้าเราไม่บำรุงไม่ดูแลเขาตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวตอนแก่จะมีปัญหาซึ่งหยกก็เอ้ยตระหนักขึ้นมาเลยว่าจริงเพราะว่าหยกมองไปรอบตัวไม่ว่าจะเป็นอากงของหยกป้าหยกหรือคนที่แบบญาติหยกอะหลายๆคนเลยมีปัญหาต้องไปลอกต้อไปดูดเลนตาบางท่านนะดูดเลนตาออกมาแล้วก็เปลี่ยนเลนใหม่เลยซึ่งมันเสียค่าใช้จ่ายอะหลักหมื่นขึ้นไปอะจนถึงแสนเลยอะเราเป็นเภสัชอะเฮ้ยเราเรียนมาเรารู้อะว่าการที่จอประสาทตาเสื่อมหรือแน่นอนแหละอายุเพิ่มขึ้นยังไงต้องมีโอกาสเสื่อมใช่ไหมแล้วพอเสื่อมแล้วอะค่ะมันไม่สามารถที่จะย้อนคืนกลับมาให้มันเด้งให้มันสาวให้มันสดใสเหมือนเดิมได้นะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอะมันก็คือการที่เราต้องชะลอบำรุงและดูแลเขาค่ะหยกก็เลยได้มีโอกาสทานอาหารเสริมที่ชื่อว่า LuteinZ อันนี้เขาอะมีจุดเด่นก็คือเขามีสารสกัดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็คือตัวลูทีนกับซีแซนทีนนั่นเองนะคะเป็นโพวิตามิน เอ ที่ได้มาจากพืชค่ะเป็นสารในกลุ่มของแคโรทีนอยด์เหมือนที่เรารู้กันว่าวิตามิน เอ เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ในการที่ช่วยบำรุงสายตาช่วยกรองแสงที่จะเข้าไปทำลายดวงตาของเรานะคะแล้วก็เป็นสารตัวหนึ่งที่อยู่ใน เลนตาของเรา แล้วก็อยู่ในจอประสาทตาเราด้วย ก็ผลจากที่หยกทานนะ ก็คือบอกเลยว่าประทับใจมาก มันทำให้หยกใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นน่ะ แล้วก็เหมือนทำงานได้ดีขึ้น คือตื่นเช้ามาไม่ต้องมานั่งมัว ใช้เวลาปรับสายตาก่อนทำงานนานเลย แป๊บเดียวตื่นขึ้นมาสดใสเลย หรือแม้กระทั่งหยกสังเกตตัวเองนะ แต่ก่อนคือหยกอะนั่งทำงานหน้าคอมใช่ปะทำเนี่ยมันจะมีแบบเพ่งนานๆอะพอเราลุกมาจากหน้าจอคอมอะตาเราจะผ้ามัวแต่หยกอะพอหลังจากทาน LuteinZ มาได้สัก สาม วันนะ คือเห็นผลเลย คือเป็นอะไรที่เห็นผลไวมาก ขนาดหยกไม่ได้มีอาการทางด้านสายตาเยอะนะ ยังรู้สึกได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วแบบอาการแพ้แสงตาไม่สู้แสงนะ ตอนนี้หายแล้ว หยกสามารถเอาจริงๆนะ สามารถมองพระอาทิตย์ตอนช่วงใกล้ๆตกดินได้ หรือตอนช่วงเช้าได้แบบสบายๆเลยอะกล้ามเนื้อรอบดวงตาก็รู้สึกแบบเหมือนผ่อนคลายขึ้น มันทำให้เหมือนกับเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขึ้นอะมันแบบเห็นภาพชัดเราเห็นความสวยงามของดอกไม้ได้ชัดขึ้น การทำงานดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น มากไปกว่านั้นน่ะ จะบอกว่าตัวลูทีนกับซีแซนทีนหรือแม้กระทั่งพวกโพวิตามิน เอ ต่างๆอ่ะที่ได้จากพืชนะคะ เราไม่สามารถที่จะสร้างได้ภายในร่างกายเรานะ เราจะสามารถได้รับสารพวกนี้ผ่านการกินเท่านั้น ผ่านอาหารเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ หรือคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ทานอาหารหลากหลาย เป็นคนทานน้อยอ่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้การมองเห็นเนี่ยหรือความเสื่อมของดวงตาเป็นไปได้เยอะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีไขมันในเลือดสูง มีภาวะเครียดสูบบุหรี่ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เลนตาเนี่ยมีโอกาสเสื่อมได้ไวขึ้นด้วย หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่หน้าความร้อนนะคะ อย่างเช่นกุ๊กทำอาหาร หรือแม้กระทั่งคนที่ขับรถนานๆ หยกแนะนำเลยให้คุณมีไว้เถอะดูแลตัวเองเอาไว้ แล้วหยกเชื่อว่าคุณภาพชีวิตการทำงานของคุณจะดีขึ้น แล้วมันจะไม่ต้องมานั่งดูแลรักษาในตอนที่เราอายุเยอะอะภายในสามวันเนี่ยหยกรู้สึกเลยว่าน้ำในตาหยกอะฉ่ำขึ้นจนแบบว่าเอ้ยมีคนทักทำไมตาหวานทำไมตาเป็นประกายหยกก็บอกเลยว่าหยกทาน LuteinZ อันที่จริงอ่ะมันมีสารสกัดที่มากกว่าลูทีนอีกนะ เขามีสารสกัดไม่ว่าจะเป็น bilberry extract blueberry extract goji berry extract red raspberry extract และสารสกัดจากดอกดาวเรือง ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มเบอร์รี่เนาะที่มีโพวิตามิน เอ ในการบำรุงสายตา นอกจากนั้นยังมี zinc ไลโคปีน วิตามิน อี เบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ก็เป็นสารที่เป็น antioxidant ลดภาวะการเสื่อมของเลนตาได้อย่างดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รับประทานง่ายมากแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้น แคปซูลเนี่ยก็เล็กมากๆเลยนะคะ คือทานง่าย ทานตอนท้องว่างอาจจะเป็นตอนก่อนนอนหรือตอนเช้า ตื่นมาทานแค่วันละเม็ดกระปุกหนึ่งเนี่ยเขาก็มีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลเนาะทานได้เดือนหนึ่งเต็มๆเลย คุ้มมากๆสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะบำรุงสายตา ก็สามารถหาซื้อ LuteinZ ได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ และแน่นอนนะ ใครทานแล้วทุกวันต่อเนื่องเนี่ย รับประกันเลยว่าเห็นผลไวมากๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้สดใสมากขึ้นแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะหยกก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆ ประมาณนี้เนาะและเจอกันนะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย